สวัสดีครับ วันนี้พามาดูวิธีรีเซ็ต ตัว pf kit นะครับ แล้วก็ พวก fuser unit laser unit นะครับผม เป็นเครื่องปริ้น HL นะครับ L 5100 นะครับเป็นรุ่นนี้นะครับ หน้าตานะครับ แต่เราจะพามาดูวิธีรีเซ็ต fuser นะครับ เห็นไหมปริมาณเริ่มเหลือน้อยแล้วนะครับ แล้วก็ laser unit หรือพวก pf kit นะครับผม โอเคนะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ กรณีเราเครื่องเราฟ้องก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ มันมีวิธีเข้าโหมด 2 วิธีนะครับ วิธีแรกนะครับ ให้เรา ปิดเครื่องเลยนะครับ ปิดเครื่องแล้วให้กดปุ่มโอเคค้างไว้นะครับ กดปุ่มโอเคค้างไว้แล้วก็ไปเปิดเครื่องนะครับผม เดี๋ยวผมจะกดปุ่มโอเคค้างไว้นะครับ แล้วก็ ทำการเปิดเครื่องนะครับ นี่นะครับ พอเครื่องขึ้นหน้าจอ maintenance เราก็ปล่อยนิ้วออกจากปุ่มโอเคนะครับผม นี่นะครับผม ก็กดปุ่มโอเคค้างไว้แล้วก็ไปกดเปิดสวิตช์นะครับผม นะครับ ก็จะเข้ามา maintenance ได้นะครับผม อันนี้ก็คือวิธีแรกนะครับที่เราจะเข้าไป maintenance นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีที่2นะครับ เดี๋ยวผมจะออกโหมดก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีที่2นะครับ วิธีแรกจะเข้าง่ายนะครับ เข้าโหมด maintenance นะครับ ส่วนถ้าใคร อยากเข้าวิธีที่2ก็ทำตามผมได้เลยนะครับ วิธี2นะครับ ให้เรากดปุ่มโอเคแล้วก็ go แล้วก็ปุ่มบวก4ครั้งนะครับโอเค go 1 2 3 4นะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ โอเค go 1 2 3 4นะครับ ให้เป็นจังหวะนะครับโอเค go 1 2 3 4นะครับผมให้เป็นจังหวะแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะออกโหมดใหม่นะครับ ออกโหมดใหม่นะครับผมเดี๋ยวกดให้ดูใหม่นะครับ ก็เข้าได้2วิธีก็คือปิดเครื่องนะครับ กดปุ่มโอเคค้างไว้นะครับ แล้วก็ไปเปิดเครื่องนะครับ ก็เข้าโหมด maintenance ได้นะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเคแล้วก็ปุ่ม go แล้วก็ปุ่มบวก4ครั้งนะครับ อันนี้ก็เข้าโหมด maintenance ได้เหมือนกันนะครับผม โอเค go 1 2 3 4นะครับผมเป็นจังหวะนี้นะครับโอเค go 1 2 3 4ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมเราจะไปขั้นตอนต่อไปนะครับ กรณีเราเข้ามา maintenance แล้วนะครับ หน้าจอเราโชว์ขึ้น maintenance แล้วนะครับ ทีนี้เราจะ เลื่อนนะครับไป รีเซ็ตพวกนี้นะครับ เราจะไปหาตัวรีเซ็ตพวก fuser พวก pf kit นะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่มเครื่องหมายลบนะครับ กดไปที่ปุ่มเครื่องหมายลบนะครับ เลื่อนไปหา maintenance 88 นะครับ นี่นะครับ maintenance 88 นะครับ พอเราเห็น maintenance 88 เราก็กดโอเคนะครับผม นี่นะครับผมมันก็จะมีให้เรา reset laser unit นะครับ laser unit ก็คือตัวนี้นะครับใกล้จะหมดเหมือนกันนะครับ ถ้ามันฟ้องเราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ สามารถรีเซ็ตได้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปอีกนะครับ ก็ pf kit นะครับ ก็ทำการรีเซ็ตไปให้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ นะครับ แล้วก็ fuser unit นะครับ ก็ทำการรีเซ็ตนะครับ ถ้าเราจะรีเซ็ตนะครับ ผมจะรีเซ็ตเลเซอร์นะครับ ผมก็กดโอเคนะครับ แล้วก็กดโอเคหนึ่งครั้งนะครับ ก็ทำการรีเซ็ตแล้วนะครับ แล้วก็เลื่อนมารีเซ็ตให้หมดทุกตัวนะครับ นี่ครับ ง่ายๆนะครับ โอเค กดโอเค เลื่อนมากดโอเค นะครับ เลื่อนมากดโอเค เลื่อนมากดโอเค ให้ครบทุกตัวเลยนะครับ fuser โอเคนะครับ นี่ก็ครบแล้วนะครับ ทีนี้เราจะออกโหมดหน้าปกตินะครับ ให้เรากด cancel นะครับ แล้วก็เลื่อนปุ่มเครื่องหมายบวกนะครับ ไปหาคำว่า maintenance 99 นะครับ นี่นะครับ maintenance 99 นะครับ เราก็ทำการกดโอเคเลยนะครับ เครื่องก็จะขึ้นมาหน้าตาปกติหน้าจอปกตินะครับ เดี๋ยวเราไป test ดูนะครับผมสักหนึ่งครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะรีเซ็ตนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผม test ให้ โอเค เดี๋ยวเรารอนะครับ รอดูปริ้นออกมานะครับ นี่ไงครับผม ก็ fuser unit นะครับ เต็มนะครับ pf kit เต็ม pf kit 1เต็มนะครับ laser unit เต็มนะครับ ส่วน drum ยังไม่รีเซ็ตตลับหมึกยังไม่รีเซ็ตนะครับผม โอเคครับผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมวิธีรีเซ็ต fuser หรือว่าชุดความร้อนนะครับ หรือว่าพวก laser unit นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ยังไงก็ลองไปทำตามกันดูนะครับ สวัสดีครับ